Speak Thai no
No.
No.
What fish?
Fish the fish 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 จุ่ม Fish fish.
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของนักร้องดังชาวเวียดนามพวกเขามาเที่ยวที่ภาคอีสานนะครับก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมสนับสนุนช่องสมรภูมิคอมเมนต์ให้เติบโตด้วยการกดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็นเราจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับก่อนอื่นแอดมินขออนุญาตเกริ่นนำก่อนนะครับขออนุญาตไล่ก่อนจะเข้าด้วยครับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกานะครับได้เปิดเผยรายชื่อการจัดอันดับประเทศที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ Best Country สองพันยี่สิบสาม จาก ยู เอส News and World Report นะครับโดยพบว่าประเทศไทยติดอันดับที่ ยี่สิบเก้า จากทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกโดยประเทศในเอเชียที่ติดอันดับโลกนะครับประเทศญี่ปุ่นอันดับที่ หก ของโลกและเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียสิงคโปร์อันดับที่ สิบหก ของโลกเป็นอันดับสองของเอเชียจีนอันดับที่ยี่สิบของโลกอันดับสามเอเชียเกาหลีใต้ ยี่สิบเอ็ด ของโลกอันดับสี่เอเชียและประเทศไทยนะครับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลกอันดับที่ห้าของเอเชียนะครับ ยู เอส News and World Report ได้ระบุจุดเด่นของไทยว่าไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวรายสำคัญของโลกรวมไปถึงยังส่งออกดีบุกและอิเล็กทรอนิกส์ในขณะที่ภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมการผลิตที่มีความแข็งแกร่งสูงส่งผลให้มีความยากจนและอัตราการว่างงานที่ต่ำโดยไทยยังเป็นหนึ่งในประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนมากที่สุดในโลกคิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จุดเด่นก็คือเมืองใหม่ผสมผสานกับซากอารยธรรมโบราณอย่างเช่นวัดศรีทองอารามตลอดจนมีชายหาดที่งดงามมีการนวดแผนไทยและมีอาหารที่มีความหลากหลาย ท่านผู้ชมครับประเทศไทยของเราถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับนักร้องดังชาวเวียดนามที่ชื่อว่าคอยลังทางน่าจะคอยลังทางนะคอยหลังทางน่าจะไม่ใช่นะครับถ้าแอดมินสะกดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเขามีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ประมาณสองล้านคนนะครับท่านผู้ชมครับก็ได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยจุดหมายปลายทางของพวกเขาไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะครับที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดแต่ว่าเป็นภาคอีสานนะครับนั่นก็คือจังหวัดนครพนมซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านแอดมินนี่แหละครับมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งจากช่อง YouTube ของเขาซึ่งมีชื่อคลิปว่าไปตลาดในประเทศไทยเยี่ยมชมสัตว์ประหลาด สามร้อย กิโลชิมอาหารไทย ยี่สิบ เมนูแปลกใหม่ในคลิปนี้มียอดวิวณปัจจุบันนะครับหนึ่งล้านวิวแล้ว ก็เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ โดยเนื้อหาก็จะมีการกินอาหารท้องถิ่นนะครับแห่งหนึ่งในริมแม่น้ำโขง พร้อมกับการนั่งชมบรรยากาศริมโขงนะครับ สิ่งที่เหมือนจะยากสำหรับพวกเขาที่พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยนะครับ ก็เห็นจะเป็นเรื่องการสั่งอาหารนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เมื่อทางร้านอาหารเองก็พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยนะครับทำให้การคุยกันนั้นก็ค่อนข้างที่จะออกมาตลกตลกหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่กำลังหิว ซึ่งเมนูที่พวกเขาสั่งก็คือเมี่ยงปลาส้มตำปลาจุ่มนะครับ
Speak Thai no.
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 What fish?
Fish the fish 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 จุ่ม Fish fish.
หลังจากที่ทานอาหารเสร็จก็พากันไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืดแม่น้ำโขง แวะร้านคาเฟ่ริมทาง กินขนมไทยบัวลอยทับทิมกรอบ ชาวเวียดนามพวกเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าชื่นชอบผลไม้ไทยอยู่แล้วนะครับเผอิญว่าภายในร้านคาเฟ่มีต้นเงาะอยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็ผลดกด้วยนะครับ พวกเขาก็เลยขอแม่ค้าลองชิมดู แล้วก็ถามแม่ค้าว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าแม่ค้าใจดีนะครับให้ชิมฟรี ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากนะครับ
Be careful.
Chôm chôm ở đây là cho khách hái miễn phí mọi người, đúng không?
หลังจากนั้นก็มีการแวะตลาดตอนเย็น แต่ว่ามีฝนตกพวกเขาก็เลยซื้ออาหารมากินที่ศาลารอรถประจำทาง และต่อด้วยไปเที่ยวที่ลานพญานาค ก็มีการเดินเยี่ยมชมตลาด ชิมมันหวานเผา แต่เหมือนจะติดใจขนมไทยครับท่านผู้ชมครับ พวกเขาเจอขนมไทยอีกร้าน ก็เลยพากันนั่งกินที่ร้านอีก ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกลินลินข้างถนนนะครับ ซึ่งแม่ค้าก็อัธยาศัยดี มีการพูดคุยอย่างสนุกสนานนะครับ เหมือนกับว่ารู้จักกันมานานประมาณนั้นนะนะ
I I like beer of Vietnam.
Here.
Yeah.
Oh.
แปดแปดแปดใช่ป่ะ
Wow.
เบียร์
Ba ba ba.
ไปไป ไป
Ba ba ba.
Yeah.
Wow. <laughs> You know ba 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 beer.
Yeah.
อันนี้เบียร์ลาว
À.
Yeah.
<laughs>
จากนั้นก็พากันไปกินขนมบันหมี่ ซึ่งเป็นแซนด์วิชสุดฮิตในประเทศเวียดนามนะครับ แต่ว่าเป็นฝีมือของคนไทย จากนั้นทุกคนกำลังจะไปต่อ แต่ปรากฏว่ามีแม่ค้าใจดีข้างๆร้านบันหมี่นะครับ ได้เอาเค้กมาให้ฟรีด้วย ซึ่งก็ต่างถูกอกถูกใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
No. Nhiều không? Ô, Khoai vừa mới quay lưng đi thì cái chị bán bánh bên cạnh cái tiệm bánh mì chạy tới nói là còn một ít bánh nè, cho Khoai luôn.
Yeah.
เรื่องราวในคลิปก็ประมาณนี้นะครับ ชาวเน็ตเวียดนามเมื่อพวกเขาได้ชมคลิปนี้ ส่วนใหญ่ก็ออกมาชื่นชมนิสัยของคนไทยนะครับ เกี่ยวกับการมีอัธยาศัยดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่น สมกับที่เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม และเป็นดินแดนที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากที่สุดนะครับ ความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็มีแต่มุมบวกนะครับ ซึ่งคนแรกนะครับบอกว่าชื่นชมคนไทยที่มีความเป็นมิตร สุภาพไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาติฉันรักประเทศไทย ชาวเวียดนามคนถัดมานะครับได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าประเทศนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแต่ต้องเห็นอกเห็นใจนักท่องเที่ยวบางคนด้วยเพราะบางคนก็โดนเอาเปรียบมันก็แล้วแต่สถานที่นะครับแต่ว่าที่โดนเอาเปรียบก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับมาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่าคนไทยเก่งเรื่องการท่องเที่ยวเพราะความเป็นมิตรร่าเริงกระตือรือร้นประสบการณ์ที่เขาแสดงให้ผู้ชมดูน่าสนใจมากคนถัดมาเขาบอกว่าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วเห็นว่าคนไทยมีอัธยาศัยดีและน่ารักมากการท่องเที่ยวไทยจึงพัฒนาไปมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดูคลิปเขาแล้วอยากไปเที่ยวเมืองไทยทันทีคนไทยมีความเป็นมิตรและน่ารักมากคอมเมนต์ถัดมาครับเมื่อดูว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยดีแค่ไหนฉันเห็นว่าเวียดนามควรเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมาเขาบอกว่าฉันชอบการท่องเที่ยวของประเทศไทยมากทั้งความเปิดกว้างความน่ารักการต้อนรับขับสู้และการเตรียมอาหารที่ค่อนข้างสะอาดซึ่งดูน่าดึงดูดใจมากคอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าชอบไทยซื่อสัตย์กระตือรือร้นและน่ารักมากขายในราคาที่เหมาะสมแถมยังให้ของแถมด้วยน่านับถือจริงๆชาวเวียดนามคนถัดมาครับเขาบอกว่าฉันรักประเทศไทยมากขอบคุณที่นำเสนอวิดีโอดีๆมากมายเกี่ยวกับประเทศไทยและผู้คนที่เป็นมิตรในประเทศไทย ส่วนคนถัดมานั้นเขาบอกว่ายอมรับว่าคนไทยอัธยาศัยดีเจ้าของร้านคาเฟ่น่ารักจริงๆแบบนี้ลูกค้าทุกคนต้องกลับมาการท่องเที่ยวเยี่ยมมากเวียดนามต้องเรียนรู้อีกมาก คอมเมนต์ถัดมาครับฉันชอบวิถีการท่องเที่ยวของไทยผู้คนมีความกระตือรือร้นและสุภาพมากส่วนเวียดนามเข้มงวดทุกอย่าง ชาวเวียดนามคนถัดมานั้นเขาบอกว่าเป็นที่เข้าใจได้ว่าการท่องเที่ยวของไทยกำลังเติบโตและนักท่องเที่ยวกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่าฉันหวังว่าการท่องเที่ยวในเวียดนามจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการท่องเที่ยวของไทย คอมเมนต์ถัดมาครับคนไทยทำให้การท่องเที่ยวน่ารักสะอาดและพิถีพิถันดูจบแล้วฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทยทันที คอมเมนต์ถัดมาครับพวกเขาเป็นมิตรและน่ารักมากรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเป็นคนเวียดนามส่วนคนถัดมาครับเขาบอกว่าฉันชอบวิดีโอสำรวจริมแม่น้ำโขงฉันชอบแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงคนทางใต้มาหลายชั่วอายุคนชาวเวียดนามควรให้ความรู้แก่คนรุ่นปัจจุบันและอนาคตมากขึ้นเกี่ยวกับการอนุรักษ์และรักษาระบบนิเวศของแม่น้ำโขงรวมถึงแม่น้ำสาขาในเวียดนามคอมเมนต์ถัดมาครับอาหารไทยมีความหลากหลายและราคาไม่แพงไม่น่าแปลกใจที่ประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวคอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่าอาหารไทยมีความหลากหลายและราคาก็สมเหตุสมผลผู้คนก็เป็นมิตรและน่ารักไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้คนจำนวนมากถึงเดินทางมาที่นี่ ชาวเวียดนามคนถัดมาครับคนไทยอัธยาศัยดีมากเที่ยวได้สุภาพมากราคาเป็นกันเองไม่หลอกนักท่องเที่ยวถ้ามีโอกาสฉันจะไปเมืองไทยสักครั้งแน่นอน คนถัดมาครับความจริงก็คือคนไทยเก่งด้านการท่องเที่ยวมากกว่าเวียดนามมากคนเวียดนามเข้มงวดมากและในหลายๆที่ใบหน้าของพวกเขามีแต่หน้าตาบูดบึ้งและไม่สบายใจทำตัวเหมือนเป็นพ่อแม่ถ้าไม่เปลี่ยนการท่องเที่ยวพวกเราจะล้าหลังคนถัดมาเขาบอกว่าสิ่งที่ชัดเจนที่สุดประเทศไทยมีความเรียบร้อยและสะอาดราคาอาหารก็ไม่แพงและสะอาดมากเมื่อไหร่เวียดนามจะเป็นแบบนั้นและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวเน็ตเวียดนามนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวดังกล่าวนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ